วันนี้มีโอกาสมา ยกศาลา การเปรียญวัดบ้านกระต่ายด่อนนะครับ ได้ฤกษ์มื้อนี้ ยกเสาเอกนะครับ ตอนนี้กำลังตั้ง เครื่องเซ่นบวงสรวงนะครับ ที่ จะทำการยกเสาเอกนะครับ เสาขนาดใหญ่นะครับ เพื่อ เอาไว้ เฮ็ดบุญ ในบ้านในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นวัดใหญ่ ประจำหมู่บ้านนะครับ ครับผมตอนนี้ ก็กำลังเริ่มพิธีแล้วครับ การ ยกเสาเอก ของ ศาลาการเปรียญของวัดบ้านกระต่ายด่อนนะครับ ตอนนี้ แม่ ญาติโยมแล้วก็หลวงพ่อนะครับ กำลังปักธูปเพื่อที่จะเริ่มพิธีนะครับ ก็คนมาหลายครับ คนมาหลายแฮงครับ เต็มเลยครับทางโน้น วันนี้เป็นวันทำบุญนะครับ มีการ ยกศาลาการเปรียญ ตอนนี้เริ่มพิธีเสาเอกนะครับ เริ่มพิธีเสาเอก คนมาหลายครับ มื้อนี้ ต้องนิมนต์พระ มาทำพิธี มีแม่ขาวมาด้วยนะครับ แม่ชีครับ เรากำลังปักธูปอยู่
โอ้ เก็บเลย เก็บแล้วไปนั่งที่เดิม
เป็นประเพณีประจำหมู่บ้านนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็ เฮ็ดบ่เหมือนกันนะครับ เฮ็ดบ่คือกัน แต่ละหมู่บ้าน แต่คล้ายๆ กันนะครับ ทางภาคอีสาน นะครับ ก็คล้ายๆ กันอยู่ ครับ ตอนนี้ก็ทาง พระสงฆ์นะครับ กำลังที่จะทำพิธีนะครับ บวงสรวง อยู่ในขณะนี้นะครับก็ได้ นิมนต์พระสงฆ์มา3 รูปนะครับ มาเพื่อทำพิธีบวงสรวง คนกับมาหลายครับ คน พี่น้อง ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะครับก็ออกมาหลาย หลายแห่งนะครับ ตัวนี้อาคารที่แนมเห็นอยู่นี่เป็นศาลาหลังใหญ่นะครับ สร้างมา40 ปีแล้วศาลาหลังนี้ ถ้ารวมทั้ง เริ่มต้น ประมาณ 45 ปีนะครับ ซึ่งเป็น ทุนสร้างจากหมู่บ้านของเฮา พอดีคณะกรรมการหมู่บ้าน คิด อยากสร้างสรรค์ การสมัครสมานสามัคคีในการ ทำบุญก็เลย ได้ พากัน สร้างศาลา เพื่อเอาไว้บำเพ็ญกุศล อีกหลังหนึ่งนะครับก็เลยได้จัดสร้างศาลาหลังนี้ขึ้นมา ได้มื้อนี้ได้ฤกษ์ดี เป็นการ ยกเสาเอก นะครับ นี่คือ พิธี ยกเสาเอกนะครับตอนนี้ กำลังยกเสาเอกกันนะครับ รวมโดยช่วยกันพากันจับ นะครับนี่คือ ที่การยกเสาเอก โอ้ผู้ใหญ่คือคุณสูงกว่าหมู่แท้ผู้ใหญ่สมชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ว่าขึ้นสูงกว่าหมู่เลยปุ๊ด
ที่ให้บริการ
ตอนนี้ก็
รถนะครับ แล้วก็วันนี้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ
เป็นเสาโทนะครับ กำลังยกเสาโทนะครับเสาเอกยกแล้ว ตอนนี้ก็ คนกับใครอยากเข้าใกล้ปานใดนะครับ
นะครับเสาต้นที่สองนะครับถัดไปนะครับวันนี้เรายกเสาเอกเสาโทนะครับวันนี้พี่น้องเราก็ นะครับ มีอะไรก็วางมี นะครับ สิ่งที่เราปรารถนาก็ให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ตอนนี้ต้องฟังท่าน ทายกชมนะครับ นายกชมใจดีเรากำกับดูแลเรื่องนี้นะครับ
สายไฟมันขาดบ่ปลั๊ก
สายไฟด้านนี้